ตัดเย็บเสร็จแล้วค่ะกระเปงสองตัวนะคะอันนี้ลูกค้าส่งผ้ามาตัดนะคะงานของทางร้านนี่ลูกค้าต้องส่งผ้ามาตัดนะไม่ได้ขายเสื้อผ้าสำเร็จรูปค่ะตัวนี้อ่า ตัวนี้อยู่กรุงเทพนะคะก็เป็นหน้าเรียบหลังยางยืดซิปข้างค่ะนะคะเป็นแบบนี้ค่ะ มีซิปข้างแล้วยางยืดก็จะไม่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 พองมากเพราะว่าเราเผื่อแค่สี่นิ้วเองผ้านะคะจากเอวเผื่อแค่สี่นิ้วเพื่อให้มียางยืดอ้วนขึ้นผอมลงเราก็ไม่ต้องแก้ตะเข็บข้างนั่นเองนะคะ อันนี้อันนี้เอวสามสี่นะคะยางยืดแล้วอยู่ที่ประมาณสามเอ็ด สามสองค่ะนะคะตัวนี้เป็นแบบเข้ารูปนะคะตัวนี้เข้ารูปเป็นซิปข้างมีกระเป๋าหนึ่งใบนะคะตัวนี้เจ้าของแบบเอาด้านซิปไม่เอากระเป๋านะคะมีกระเป๋าข้างขวาหนึ่งใบนะอันนี้เขาเรียกว่าเข้ารูปนะคะข้างหลังก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ ขอบเอวขอบในตัวค่ะนะคะนี่กระเปงก็คือแบบนี้นะส่งผ้ามาตัดหรือจะซื้อแพทเทิร์นไปตัดเองก็ได้จ้า